สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปคู่กูคนเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้เนาะ อ่าหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ได้ของฝากค่ะ พี่น้องคะ ได้ของฝากจากพี่นางนะคะ คุณผีนางเนาะเพิ่นปลูกสวนบักลำไยค่ะ เพิ่นมาเพิ่นก็ เอามาฝากไว้เนาะโดยความที่ เพิ่นฟ้าว เพิ่นก็เลย เอามาอ่าไว้ไว้ให้อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบพระคุณคุณพี่นางคุณแม่ไว้แล้วก็คุณพ่อเมื่อยหลายๆเนาะค่ะเนาะที่เอา ลำไยเนี่ย มาฝากน้องๆมาฝากลูกๆเนาะค่ะเนาะพร้อมด้วยพี่โดมนะคะก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี อยู่ทางคุณล่ะค่ะพี่น้องอยู่ทางบันบุงบันบุงอุทุมพรเนี่ยเนาะพ่อเนาะอ่าอยู่ทางบันบุงอุทุมพรนะคะเพิ่นเอาบักลำไยแซ่บๆมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ มาบ่เว้าหลายย้ายห้างค่ะพี่น้องค่ะมากินลำไยกันค่ะ โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ แซ่บแห้งค่ะพี่น้องคะ รู้สึกว่าตากล่องของเฮาตอนนี้สิน้ำลายไหลหยดยั่วแล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาต้องกินอ่างตากล่องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ใครไม่ใครไม่มาเข้ากล้องก็คงไม่ต้องกินเนาะ <laughs> อือหือ อะไรอะไรใครอนุญาต ของแสบค่ะหวงบ่ให้ไผกินค่ะพี่น้องค่ะ หมอลำเดซ่าก็ห้ามแตะ <laughs> กินผู้เดียวอ้วนผู้เดียวพี่น้อง อืม ก็แซ่บแท้เหรอ มาค่ะพี่น้องค่ะ ลำไยเนื้อเยอะๆนะคะพี่น้องค่ะ อือหือ อร่อยมาก โอ้โห ใครก็ห้ามแย่ อื้อหือ โอ้ย ฟินค่ะพี่น้องฟินมาก อืม อืม ฟินแห้งค่ะพี่น้องคะ อร่อย แซ่บหลายค่ะพี่น้องคะหวานเนื้อเยอะมาก เอาอีกจักหน่อยกันเนาะ ตากล่องน้ำลายไหลพี่น้อง อือหือ ไข่กระห้ำแย่ง ค่ะพี่น้องค่ะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า ตากล้องกับ คนรอบข้างนะคะพี่น้องค่ะน้ำลายไหลกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้นั่งแบบอยากให้หันกล้องไปดูจังเลยนะคะพี่น้องค่ะว่า ตาเนี่ยเหมือนจ้องรางวัลที่หนึ่งอยู่เลยนะคะตอนนี้ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะให้กับช่องสาวหมอลำศิริพรน้อย สมบูรณ์หลายๆในเด้อจ้า พอได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ขอกินลำไยแซ่บๆก่อนละกันเนาะค่ะเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
มันถึงมาแล้ว
อืม
ครับ
แม่ มันถึงมาแล้ว
อืม
แม่มันถึงมาแล้ว
อืม เฮ้ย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  อะไร
มันมาทันเต็ม
โอ้ยแล้ว ไม่ได้
มันยังไม่ทันเต็มกระป๋อง
อะไรเต็มกระป๋อง
นั่นเลย
อืม ใบหมอน ใบเตยแย่งกินลำไยหมดเลย
ลำไยแม่มาเต็มกระป๋อง
อะไรเต็มกระป๋องก็เอาไปมันก็เต็มเนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มแล้วนี่
ไม่มันต้องเอาใส่ทีละลูก
อะไร
มันต้องเอาใส่ทีละลูก
ไม่เกี่ยวกัน
กำลังแอบถ่ายครับท่านผู้ชม
ไม่มันต้องเด็ดใส่ทีละลูกทีละลูกทีละลูก
อะไรใส่ทีละลูก
นี่มันมันต้องเด็ดใส่ไปอย่างนี้
เรามาชมแม่ลูกกำลังแย่งลำไยกัน
เด็ดใส่ทีละลูก
รู้สึกว่า F C จะทำบาปแม่ลูกนะครับ เรากำลังแอบถ่ายอยู่นะครับ ขออภัยท่านผู้ชมด้วย
แม่
อืมพอแล้ว เมื่อนี่ของแม่ของน้องของแม่กับของน้องเนี่ย
ไม่แม่ไม่ น้องมันกินไม่ได้
กินได้
มันเป็นร้อนใน
น้องกินได้โอ้เธอยิ่งเป็นเธอยิ่ง ไม่เอา